เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดู surface area นะครับ แล้วก็พื้นที่ผิว area คือพื้นที่ surface คือผิวเนาะ แล้วก็พื้นที่ผิวของกรวยนะฮะที่ครูเลือกตัวนี้มาเพราะว่าตัวนี้มันจะคิดต่างจากตัวอื่นนิดนึง อันดับแรกถ้าเราต้องการหาพื้นที่ผิวนะครับของรูปทรงหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงอะไรก็ตาม เราจะต้องคลี่ รูปอันนั้นให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นนักเรียนนึกถึงกรวยนักเรียนนึกถึงเปลือกไอติมเวลานักเรียนลอกมันจะมีพื้นที่อยู่กี่ส่วน มันจะมีพื้นผิวอยู่กี่ส่วน นี่คือไอติมกรวย อันดับแรกที่ซื้อมาปุ๊บเนี่ยจะเอาส่วนไหนออกก่อน โคนหรือฝาปิดข้างบน เราจะเอาฝาปิดก่อน ฝาปิดไว้นักเรียนดึงออกมา มันจะเป็นรูปอะไร มันเป็นวงกลม ซึ่งวงกลมที่มันเกิดขึ้นเนี้ยมันคือบริเวณที่อยู่ส่วนนี้ พื้นที่ที่เราใช้ในการหาวงกลมสูตรที่เราใช้คือพาย r กำลังสองอันนี้ไม่ยาก จากนั้นพอเราแกะข้างหน้าปุ๊บเราก็จะเลียหนึ่งทีแหลกถูกป่ะ พอเลียเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลอกสลักที่อยู่ข้างๆออกมา โอเคป่ะมันก็จะเป็นลักษณะมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนครับ หน้าตาที่เราลอกออกมาเป็นยังไงครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบไหน เห็นภาพ ลองดูนะรูปที่กลวย เพราะว่าครูว่ามันจะไม่สวยเดี๋ยวจะดูไม่ออกนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ รูปนี้ที่มันเกิดขึ้นบริเวณส่วนโค้งอ่ะ มันคือบริเวณที่จะไปห่อหุ้ม ฝาด้านบน ส่วนแหลมๆข้างล่างก็คือจะเป็นปลายโคนที่มันแหลมๆจิ้นลิดอยู่ด้านล่างครับ คือรูปนี้นะ ดังนั้นพอเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากพื้นที่สองรูปนี้เดี๋ยวครูขอขึ้นหน้าใหม่แป๊บนึง พอเราทราบว่ามันเกิดจากการคลี่รูปแบบนี้ ตรงนี้เราหาได้แล้วพาย r กำลังสอง นะฮะ แล้วพื้นที่ที่อยู่บริเวณตรงนี้ครูถามว่าความยาวจะเท่ากับบริเวณที่อยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ ถูกไหมเพราะว่ามันจะต้องห่อไอ้กลมๆมาได้ ดังนั้นพื้นที่สีแดงเนี่ยมันจึงเป็นการหาเส้นอะไรครับ เส้นรอบวงเนาะ จะเป็นการหาเส้นรอบวง ดังนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเส้นรอบวง นะครับ เพราะเส้นรอบวงลักษณะของเขามันไม่ได้ตรงเนาะมันโค้ง ดังนั้นในการหาพื้นที่ส่วนตรงนี้ครับ สูตรที่เราจะใช้คือ pi r l อันนี้จะไม่พูดถึงที่มานะเพราะที่มามันค่อนข้างมีรายละเอียดนิดนึง pi r l pi รู้จัก r รู้จัก l นี่แหละคือตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเราเรียกเขาว่าสูงเอียง สูงเอียง นะครับพาย r l ดังนั้นพื้นที่ผิวของ ทรงกรวยก็จะเกิดจากพื้นที่สองส่วนก็คือ pi r กำลังสองบวกกับ pi rl นะครับ มันก็จะโอบล้อมแบบนี้ นะครับ พื้นที่ผิวกรวยเดี๋ยวเช็คก่อนนะถูกแล้ว นี่ปริมาตรนะครับนี่ pi rl นะครับสูตรที่ใช้นี่ pi r กำลังสองบวก pi rl นะครับ ทีนี้ L ถ้าดูไอติมเนาะไอติมกรวย ไอติมกรวยหน้าตาแบบนี้ โอ้ไป Shopee เลยนะฮะ ไอติมกรวยอึ๊บ ดูแบบนี้ เอาคอนเนตโต้เลยนะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ดึงไปใส่ Facebook เนี่ย ไม่น่าโดนหรอกนะเป็นรูปที่ใส่ เป็นรูปนี้ครับ อันนี้มันจะมีกลมๆที่ปิดอยู่ข้างหน้าเนาะ L คือตัวนี้ อันนี้คือ L หรือจะดูฝั่งนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นเส้นที่ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับโคนด้านล่าง อันนี้จะเรียกว่าสูงตรง จะเป็นตัว H นะครับเป็นตัว H นะ นี่คือความหมายของเขา เพราะว่าพื้นที่เวลาเราห่อเนี่ย มันห่อตามขอบที่อยู่เอียงๆเนาะ ก็เลยต้องใช้ตัว L นะครับ ดังนั้นเราลองย้อนกลับมาดูที่โจทย์ของเรานะครับ กลับมาดูที่โจทย์ของเราข้อนี้อ่ะเราจะหา พื้นที่ผิวหรือว่า surface area หาฐานก่อน แยกทีละส่วนนะครับ ฐานหาจากอะไรนะ pi r กำลังสอง pi ติดไหมหรือจะหาออกมาเลย หาออกมาเลยก็ได้เนาะ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ
3.4 คูณ 9
3.14คูณ9ก็คิดเลขออกมานะครับ ต่อไปตัวที่อยู่ข้างล่างครับ pi r l pi ก็ 3.14 ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น่าเหมาะเพราะสังเกตแล้วมันมีเลขอะไร เลข7เนาะ22ส่วน7คูณ r คือ3สูงเอียงคือ7ถูกต้องไหมครับสูงเอียงคือ7จากนั้นตัดทอนเหลือ60เท่าไหร่66นะครับ ตรงนี้ก็ต้องหาออกมา ว่ามีค่าเท่า 28.26 รวมกันได้เป็น
คูณ 2
94.26 พื้นที่ก็ตารางเมตรก็ m กำลังสองนะครับ ก็ได้เป็นแบบนี้ออกมา ทันไหมแค่หาของสองส่วนประเด็นคือมันต้องจำสูตรให้ได้นะครับ ถัดมาข้อที่สองครับ หาสองส่วน ส่วนแรกหาพื้นที่ตัวนี้ก่อน พายใช้อะไรดี 22ส่วน7 r กำลังสองก็7คูณ7นะ49ก็ตัด เหลือ22คูณ7ครับ154นะครับ ต่อไปหา ผิวข้างครับ pi r l 22ส่วน7คูณ7คูณ12จากนั้น7ตัด7 เท่าไหร่นะลูก264ทำไมคำตอบไม่ใช่ขึ้น รวมกันได้เท่าไหร่ อ๋อขอโทษ ค่าที่เขาให้มามันสูงตรงหรือสูงเอียง มันเป็นสูงตรงแสดงว่าใช้12ไม่ได้ ใช้12ไม่ได้ขอโทษขอโทษเพราะนั้นเราจะหาสูงเอียงนักเรียนสังเกตดีๆมันเป็นรูปอะไร สามเหลี่ยมมุมฉากแสดงว่านึกถึงใครหาด้านนี้ พีทาโกรัส ก็12กำลัง2บวก7กำลัง2 12 12 144บวก49เป็น100 144บวก49 193ทำไมค่าไม่สวยเลย193ถอดรูทได้ไหม 13.89 โดยประมาณเนาะอันนี้คือตัวเลขที่ไม่สวยถอดรูทมันเลยถอดยากนิดหนึ่ง ก็แทนสูงเอียงเป็น 13.89 ขออภัยนะ12ใช้ไม่ได้นะ12คือสูงตรงนะฮะ ก็คิดเลขออกมาโอเคป่ะคิดเลขนี่ครูไม่พูดถึงแล้วนะครับคำตอบที่ครูคำนวณมาให้ได้ก่อนหน้านั้นก็คือเมื่อรวมกันเสร็จแล้วนะครับจะตอบ 459.2 ตาราง ฟุตนะครับกำลังสองเนาะ นะ ต่อไปพอมาดูข้อ3ข้อ3หาต่อครับพื้นที่ส่วนนี้ก่อน พายก็ 3.14 คูณอะไรเลย คูณ36ไปคิดเอาเองนะ ต่อไปพื้นที่ส่วนผิวข้าง 3.14 คูณ6คูณ14ไปคิดเอาเองนะ คำตอบเบ็ดเสร็จคือ 376.8 ตารางเมตร นะครับ 3.8 ตารางเมตร ข้ออื่นก็ลักษณะเช่นเดียวกันเนาะ แต่พออย่างข้อนี้ครับ ข้อ4พื้นที่ฐานนี่หาได้แน่นอน 3.14 คูณ 9 ถูกไหมครับ แต่พอหาพาย RL L ทราบยัง ยังต้องหา L ก่อนก็คือหายังไงครับ5กำลัง2บวก3กำลัง2 3ไม่ใช่4ถ้าเป็น4ไม่ใช่ลูก35 34เนี่ยถอดรูทออกมาได้ประมาณ5กว่าการที่จะเป็น3 4 5เมื่อวานใช่ไหม5จะต้องอยู่ด้านไฮโพทีนุสหรือว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอ และด้านนี้จะเป็น4เป็น3หรือด้านนี้จะเป็น4ด้านนี้เป็น3ก็ได้แต่5ต้องอยู่ด้านที่ยาวที่สุด นะครับแต่ว่าเนี้ย5มันไม่ได้อยู่ด้านที่ยาวที่สุดด้านสี ที่ครูขีดสีแดงๆนี้จึงเป็น4ไม่ได้นั่นเองนะครับจะได้5กว่า คิดแล้วออกมาจะได้ 83.2 ตารางเซนติเมตรครับ ตารางเซนติเมตรอันนี้คิดก้อนใครก้อนมันนะอันนี้ก็ไปถอดรูทออกมา เห็นป่ะ ทำนองเดียวกัน1 ถึง 4เนี่ยเขาจะระบุมาชัดเจนเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยเขาให้ รัศมีมาให้รัศมีมาให้รัศมีมา ทีนี้พอข้อ5เขาขยับเขาให้อะไรมาแทน เส้นผ่าศูนย์กลางแต่เราก็รู้รัศมีคือ7แสดงว่าพื้นที่ด้านล่างก็22ส่วน7คูณ49ก็คิดเลขออกมานะครับ เดี๋ยวแจ้งเพื่อนยัง ยังเขาเข้าสีอยู่เขาเข้าสีอยู่ ต่อไปหาด้านข้างครับ pi r l ก็22ส่วน7คูณ r คือ คูณ r คือ7 L ต้องหาไหม L ต้องหาเนาะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิม ก็18กำลังสองบวก14กำลังสองได้เท่าไหร่ก็ถอด7นะโอเคโอ้มีสติกว่าครูนะ7ได้เท่าไหร่ก็ถอดรูทคำตอบข้อนี้คือ578.4นะครับ578.4ได้คำตอบปากกาสีชมพูกับสีส้มก็นำมาบวกกัน เข้าใจ concept เนาะ คิดได้นะข้อ6ครูให้คำตอบไว้นะครับคือ113ข้อ7ครูให้คำตอบไว้คือ173.9ข้อไหนเป็นทศนิยมเนี่ยแสดงว่าสูงเอียงเนี่ยต้องเป็นทศนิยมแน่นอน ข้อ8 653.1ครับ และข้อที่9 282.6อันนี้คือการหาพื้นที่ นะครับของโคนเนาะได้ปิดประมาณนี้ที่ชุดเมื่อเช้า ต่อไปหัวข้อที่ตั้งใจจะนำมาติวให้กับพวกเรานะครับ ก็คือเส้นขนาน น่าจะเคยร้องเพลงเส้นตรงที่ขนานกันมีความสัมพันธ์ดังนี้เอ่ยถูกไหมครับ ลองดูนะตอนนี้เส้นขนานนะครับ เส้นตรงที่ขนานกัน สัญลักษณ์แบบนี้เนาะ มีความสัมพันธ์ดังนี้เอ่ยมีเส้นตรงมาตัด เส้นสีเขียวเราก็เรียกว่าเส้นอะไรครับ เส้นตัด เราก็จะวัดมุมได้ ผลบวกของมุมภายใน ใช่ครับถ้าเส้นตรงนี้สองเส้นมุมที่อยู่ข้างในเส้นขนานเนี่ยเรียกมุมภายในเนาะจะได้มุม x บวกมุม y ต้องเท่ากับ180เสมอ ผลบวกของมุมภายในรวมกันได้180เอ่ย นอกจากผลบวกจะบวกกันได้180แล้วอีกมุมหนึ่งที่หนูต้องรู้จักก็คือมุมแย้งใช้บ่อยมุมแย้งคือมุมที่อยู่คนละฝั่งของเส้นตัด อย่างข้อนี้ถ้าครูกลุ่มนี้ให้เป็น m แน่นอนว่า m จะเป็นมุมแย้งของตัว x นะครับ เพราะฉะนั้นมุม m กับมุม x เนี่ยจะมีขนาดเท่ากันโดยอัตโนมัติ นะครับทำนองเดียวกันถ้าครูให้มุมสีส้มเป็นมุม n แสดงว่ามุม n จะต้องเท่ากับมุม y เพราะเป็นมุม แย้ง นะครับ จากนั้นถ้าครูสร้างมุมเพิ่ม สมมติให้มุมนี้เป็นมุม A นักเรียนลองดูสิครับ มุม A น่าจะเท่ากับมุมไหน มุม y ถูกต้อง เพราะเราเรียกว่ามุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกัน มันจะเท่ากันนะครับ ก็จะได้ว่า A นะ เท่ากับ y สร้างเพิ่มตรงนี้ให้เป็น b boy b เท่ากับอะไร
B เท่ากับ M
เท่ากับ m เห็นไหมฮะครูสร้างตัวนี้เป็นมุม z z เท่ากับอะไร เท่ากับ n โอเคไหมครับ นอกจาก z เท่ากับ n แล้วครูถามต่อว่า แล้วมุม n กับมุม a เนี่ยเท่ากันไหม เท่ากัน นักเรียนนึกถึงกรรไกรอะ เวลาเราตัดเนาะ ด้านที่เรายกนิ้วขึ้นกับด้านที่มันพร้อมจะตัดมุมสองมุมนี้เท่ากันไหม เท่ากัน ฝั่งนี้เท่ากันไหมเท่ากัน นอกจาก z จะเท่ากับ n ละขออภัยครับ n เท่ากับ a เนาะ นอกจาก n จะเท่ากับมุม a แล้ว z ต้องไปเท่ากับอะไร z เท่ากับ y b boy เท่ากับ a b boy เท่ากับ m ไปแล้ว b boy เท่ากับ m แล้ว b boy เท่ากับอะไร เท่ากับ x ถ้าให้ตรงนี้เป็น w ก็จะได้ว่า w เท่ากับตัว m จะเห็นว่ามันลิงก์หากันทั้งหมดถูกไหม ดูเพิ่มเติมครับ มุม A กับมุม B บวกกันได้กี่องศา180 A กับ x ก็ 180 โอเคนะ นะฮะอันนี้คือคร่าวๆเบื้องต้น ทีนี้เราลองไปดูโจทย์นะครับ ว่าวิธีการคิดจะเป็นยังไง ข้อที่หนึ่งครับ work out the missing angles นะครับ give the reason for your answers ข้อแรก x เท่าไหร่ 71 correct ครับ 71 เพราะถ้าครูลากเส้นขนานยาวต่อไปอีกเนาะ หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม เอ๊ะมุม 71 นะครับ ก็จะเท่ากับมุม x พอดี เราเรียกว่ามุมภายในและมุมภายนอกที่ อยู่บนข้างเดียวกัน ข้อ 5 108 เรียกว่ามุมแย้ง นั่นไง มันจะได้เท่ากันเอ่ย แย้งอยู่คนละฝั่งของเส้นตัด อันนี้คือเส้นตัด ครับ ข้อ 6 101เนาะเพราะว่าอยู่บนข้างเดียวกันต้องรวมกันได้180ข้อ 7 114ข้อ8 48ข้อ9 115ข้อ10 43 11 52เก่งมาก12
83
12เขาถามหา A กับ B
A เท่ากับ97 B เท่ากับ97
97อันนี้ก็97ถูกต้องครับ คิดง่ายๆมุมตรงนี้เป็นมุมตรงเนาะ รวมกันได้180แหละก็180ลบ83เหลือ97และบังเอิญมุม B กับมุม A เป็นไงกันอีกเท่ากันอีกก็ตอบได้เลย ข้อ13ครับมุม C 78เพราะมันเหมือนอารมณ์เหมือนกันไกลเนาะคนละมุมมุมตรงข้าม นะครับแล้วยังไงต่อครับ102เพราะ78ตรงนี้มันไปเท่ากับอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ78แล้วก็หาส่วนต่างตรงนี้ซึ่งมันต้องรวมกันได้180ก็180ลบ78เหลือ102ข้อ14มุม F 114เพราะมันคือมุมแย้ง นะครับและก็ข้อ15
69
69ถูกต้องอันนี้111อันนี้ก็111ซึ่งรวมกันต้องได้180ก็180ลบ111เท่ากับ69อันนี้ก็คือเรื่องของเส้นขนานนะครับ อ๋อเรื่องสีกับไปแยกขยะวันนี้โอเคเท่านี้ก่อนเนาะ ครับครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเป็นด้านบน โอเค ครับแยกขยะก่อนก็ได้เชิญครับ